สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับวันนี้ผมอยู่กับ
ตั้งครับผม
นี่แหละวันนี้เราทำคลิปแรกที่มีชาเขียวข้างหลังแต่
เย้
นี่ไม่ใช่ cast game นะครับขอโทษนะขอโทษคือวันนี้เราจะมารีวิว โฆษณา
โฆษณา
ใช่เราจะมารีวิวโฆษณา มายมิ้นท์ ซึ่ง
My Mint
ในเดือนที่ผ่านมามีคนคอมเมนต์เยอะมากใน YouTube My Mate Nate โฆษณา มายมิ้นท์ ใช่ไหม ฉะนั้นวันนี้เรามารีวิวโฆษณาตัวเองและผมชวนตั้งที่จะมาด้วย
เป็นครั้งแรกที่ผมได้ดูคือแบบผมไม่เคยเห็นคลิปเน็ตในทีวีนะอันนี้จะบอกตรงว่า
ใช่
ผมไม่เคยเห็นเลยแต่มาดูกันว่าคลิปที่เน็ตเป็นโฆษณาเนี่ยเป็นยังไงคือเน็ตเขาบอกว่าเนี่ยตั้งผมไม่ถ่ายโฆษณามาแล้วนะแต่แบบเน็ตบอกว่าไม่บอกเดี๋ยว
มาดู reaction เลย reaction แล้วก่อนเราเริ่มอย่าลืม
อุบไว้ก่อนใช่ใช่มาดูครั้งแรก กระทืบไลค์นะครับ
กระทืบ
<coughs> ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังนะครับ ฟังดีๆครับ
กระทืบไลค์
กระทืบ
ฟังดีๆครับ
กระทืบไลค์
กระทืบ โอเคเป้าหมายสำหรับคลิปนี้คือ
โอเค
50,000 ถ้าเราถึงเป้าหมาย 50,000 ไลค์เราจะมาทำคลิป reaction อีกเลยนะครับ
ไป
ดีไหมดีไหม
ดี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 
โอเคฉะนั้นวันนี้เราจะรีวิวโฆษณา2โฆษณามันมีโฆษณาสั้น15วิแล้วมีโฆษณายาวประมาณ1นาทีกว่าๆ
อ๋อ 5 วิ
พร้อมไหม
จัดมา
เราจะเริ่มกับ15วิเลย
อยากรู้ว่าเป็นยังไงอยากรู้ว่าเป็นยังไง
น้องครับ ฟังดีๆนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตพี่ครับ ฟังดีๆครับ
จีบหญิงช่างยากนัก เข้าไปทัก เธอไม่หาน
มายมิ้นพูดแล้วหอม
อันแน่
โอ
จีบหญิงไม่ยาก้นัก
ยเข้ามาทันทีเลย
เข้าไปทักเธอก็หาน
พูดอีกสิคะ
ใหม่รสสเปียร์มินพูดแล้วหอม
พูดอีกสิคะ <laughs>
ปรบมือสิครับ รออะไร
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เป็นยังไงเป็นยังไง
ชอบนะมันคือแต่ก่อนผมเท่าที่ผมเคยดูโฆษณามายมิ้นก็แบบมันก็แค่แบบเหมือนอมเหมือนแบบ
อ่าฮะ
เขาใช้คุณแบบมัน <laughs> ค่อนข้างเหมือนแบบจีบหญิงช่างยากนะเข้าไปชักเธอก็หันแบบมันก็แบบมันก็เท่นะมันก็ดูเท่
<laughs> ใช่ แล้วผมต้องบอกเลยว่าโอเคดูอีกทีโอเคตรงนี้มันเริ่มมุมหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนมุมกว้างโอเคแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มินขึ้นมาแกะกิน นี่โอเคเห็นไหมโฆษณานี้มันเพียงแค่15วินาทีเอง
ใช่
15วิแต่มันใช้เราประมาณ3ชั่วโมง3ชั่วโมงที่จะถ่าย15วินี้เพราะว่ามันมีหลายมุมแล้วตอนที่เราเพิ่งเริ่มผมไม่ได้จำแบบผมจะพูดอะไร
โห อ๋อ
ฉะนั้นแบบเราเริ่มแบบจีบหญิงจีบหญิงอะไร
จีบหญิง
เอาใหม่ปี๊บจีบหญิงช่างยากนัก ครับ เอาใหม่ติ๊ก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 หลายรอบแล้วตอนที่ผมพูดได้แล้วครับเราต้องเอาหลายมุม
อ๋อ
โอเคแล้วตรงนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่โอเคพร้อมไหม จีบหญิงช่างยากนัก เข้าไปทัก ทำไมหัน
มาก็เป็น
ไม่มิ้นโอเคตรงนี้แกะและกิน
กิน
ให้ทายว่าผมกินกี่รอบ
เดี๋ยวก่อนนะถ้า3 ชั่วโมงอู้ ผมว่าเกิน ร้อยเกิน100 เม็ดใช่ไหมเกินนะ
น่าจะ
เกิน100 เม็ดเกิน100 เม็ด
ปวดขี้
คือที่ผมบอกไปแล้วเราต้องถ่ายมุมเยอะเยอะเยอะคือแบบพูดเอาทั้งหมดนะเนทแบบมุมกว้างเอาใหม่ ฉันผมจะแบบแกะใส่ปากเขียว แล้วจะต้องแบบผมไม่ได้กินทั้งหมด
อ๋อ
นั่นคือน้ำตาลเยอะมาก
ตอนเนี้ยแต่ว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยมากจำผมจะกินแล้วผมจะแบบถุยเอาใหม่ เราต้องเอาแทงใหม่ทุกครั้งเพราะเราต้องแกะทุกครั้งเลย
แกะอ๋อแท่งใหม่เอาแท่งใหม่
มันแบบอุ้ย
ก็เราได้ดูว่าการทำอะไรบางอย่างโฆษณานี้มันค่อนข้างใช้เวลาเยอะนะฮะ
ใช
เห็น่ใน15 วิเนี่ยน่าจะ
แล้วคุณคิดยังไงตอนนั้นผมยาวแบบหล่อไหมหล่อไหม
ได้นะหล่อหล่อหล่อ
เออ โอเคโอเค
โอเค
แล้วดูอีกรอบหนึ่งแค่ทั้งหมดพร้อมไหมหนึ่ง
ได้ได้ได้ ได้เลย
สองสาม
ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังนะครับ ฟังดีๆครับ
จีบหญิงช่างยากนัก
ชื่อนักนะคุณเธอ
เข้าไปทัก
ไม่ห่าง
เธอไม่ห่าง
มายมิ้นพูดแล้วหอม
จีบหญิงไม่ยากนักเข้าไปทักเธอก็ห่าง
มาทันที
พูดอีกสิคะ
พูดอีกสิคะ
ใหม่รสสเปียร์มินท์พูดแล้วหอมหอม
อ๋อตาย
แน่แน
เอ้ยต้องบอกเลยว่านะแฟน
่
<laughs> นิดนึง
อ๋อ
เพราะว่าผู้หญิงอีกคนแบบ พูดอีกสิคะ
เป็นผมผมก็หึ่ง
แล้วดูสิดูสิตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายตรงนี้
ใหม่รสสเปียร์มินท์พูดแล้วหอมหอม
เอย ตอนสุดท้ายเห็นไหมเขาแบบ <laughs> โอเคโอเคโอเคโฆษณาสั้นๆเสร็จแล้วเดี๋ยวดูอันยาว
อันยาว
นี่คือ1 นาทีครึ่ง
โอ้จัดมา
โอเคพร้อมไหม สวัสดีครับผม My Mate Nate วันนี้เรามาใช้ มายมิ้นท์จีบสาวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยเอ้ย นี่มันเหมือนที่เราถ่ายคลิปแกล้งคนใช่ไหมเนี่ย
Let's go เออใช่เหมือนกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอโทษที่รบกวนแต่ขอผมช่วยเหลือนิดนึงได้ไหม
โอเค น่ารักไหม
พอดีว่าผมเพิ่งแต่งกลอนเมื่อกี้แล้วผมอยากจะลองพูด
น่ารักน่ารักได้อยู่ได้อยู่ โอ้คนนี้น่ารักคนนี้น่ารัก
โอเค
เอ้ย
คุยกับหญิงต้องสุภาพ แต่งกลอนกาบอย่านี้พลัน
แต่ง
อย่างนี้พลาน
สะกิดเธอมาเจอฉันแลกเบอร์กัน เธอคงยอม
นี
อ่
ขอเบอร์โทรได้ไหม
่
า อ้าว
จนปฏิเสธ
ไม่ได้ เอาทำไม
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เอามัน ได้ไหม
อ้าว โอ้ย
ไม่ได้จริงๆค่ะ
ผู้ชายมองหน้าผู้ชายมองหน้า
ใช่ สงสัยว่าผมต้องใช้ มายมิ้น
อันแน่
กินอีก กินกินเห็นไหมกินกี่รอบ
ขอพูดใหม่ได้ไหม
สามโอ้สามรอบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คุยกับหญิงต้องสุภาพ แต่งกลองกาบอย่านี้ผลาน
พูดอีกสิคะ
ได้
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแฟนมาแฟนมาแล้ว
สะกิดเธอมาเจอฉัน
อ้าว
แลกเบอร์กันเธอคงยอมขอเบอร์โทรได้ไหม
ผู้ชายก็ชอบด้วย
ได้ค่ะ
เอ้ยได้เบอร์แล้วเอ้ยผู้ชายยังฟินอ
ขอบคุณมากเลย
ผู้ชาย
ยู่
ขอบคุณมากชื่ออะไรครับ
ผู้ชายฟินอยู่
ชื่อพลอย
พลอยว้าวอันนี้เบอร์จริงไหม
ค่ะ
เยี่ยม
อันนี้เบอร์จริงไหมแน่นั่นแหละ
อ๋อ
สรุปกันแล้วคำพูดและคารมอย่างเดียวมันไม่พอต้องพูดและหอมสาวๆถึงจะชอบไมมิ้นพูดแล้วหอมปรับรสใหม่สเปียร์มิ้นพูดแล้วหอมหอม
พูดแล้วหอม โอ้หอม
อ้า
แดวด้วย
มีแล้วด้วยไอ้แต่ผมเพิ่งรู้นะมายมิ้นพูดกับไม่ใช่ว่าพูดแต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคือผู้ชาย ผู้ชายก็ชอบผู้ชายแบบ
ใช่
แสดงว่ามายมิ้นนี่
โอเคเดี๋ยว
ไม่
เราเริ่มตรงที่กินไมมิ้นแล้วนะ
ใช่คือมายมิ้น
แล้วเรามาดูหน้าของทุกคนเลยโอเค
นี่มาแล้ว
โอเคกินแล้วแล้วดูสิผมกินกี่รอบ
โอเค
ผมคิดว่า15 วิกินหลายรอบโอ้อันนี้ยิ่งกินอีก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  แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า
มัน
มันดีมันอร่อยโอเคกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอเคแต่มันมากกว่านั้นเพราะเราเอาหลายเทคเลย
สงสัยว่าผมต้องใช้ ไมมิ้น
โอเค ดูสิตรงนี้
ขอพูดใหม่ได้ไหม
เริ่มจริงจังแล้วคุกคอเลย ดูสิทุกคน
คุยกับหญิงต้องสุภาพ แต่งกลองกาบอย่านี้ผลาน
สงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นเมื่อกี้ ดูสิเขาถือกล้อง
ใช่ ถือกล้อง
แอบถ่ายรูปไหมแอบถ่ายรูปไหม
ไม่น่า
โอ้มีฝาปิดเลนส์ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอ้ผู้ชายมาแล้ว
มาแล้ว
ได้
ดูหน้าเขา
นะเขาแบบโดนแน่นอนอ่ะถ้าเป็นคนไทยอย่างนี้นี่ผมว่าเน็ตนี่โดนต่อยนะ
มึงมาจีบแฟนกูทำไมวะ
โดนต่อยแน่นอน
โอเคโอเค
สะกิดเธอมาเจอฉัน
อ้าว
เอ้ยเอ้ย
แลกเบอร์กันเธอคงยอม
หน้าสีเลย
หน้าแบบ
ขอ
FC พี่เน็ตเลยครับ
พูดอีกสิคะ
พูดอีกสิครับพูดอีกสิครับ
พูดอีกสิครับ โอเคโอเคดูต่อ
มาเจอฉัน
โอ้สามคนเลยทั้งหมด
โอ้โห
แลกเบอร์กันเธอคง
เกิร์ลกรุ๊ป
เอ
ยอมขอเบอร์โทรได้ไหม
้คืนได้เบอร์แล้วดูสิดูสิตรงนี้ผู้ชายยังฟินอยู่
มันจะดีมากถ้าแบบผู้ชายแบบว่าขอเบอร์หน่อยได้ไหม
โอเคโอเคต่อต่อ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากชื่ออะไรครับ
โอ้ย say yes say yes
พลอยว้าวอันนี้ เบอร์จริงไหม
Yes say yes
yes anyway
เยี่ยม
โอเคโอเคปิดคลิปปิดคลิป
เจนี่ สรุปกันแล้วคำพูดและคารมอย่างเดียวมันไม่พอต้องพูดและหอมสาวๆถึงจะชอบไมมิ้นพูดแล้วหอมปรับรสใหม่สเปียร์มิ้นพูดแล้วหอมหอม
แดบด้วย สุดยอดเลย เป็นยังไงรีวิวโฆษณาครั้งแรก
ได้ได้ได้ชอบชอบชอบ
โอมาเมเน่
มันเมกเนกก็
เยี่ยม
ถือว่า เจ๋งนะคือแต่ก่อนตอนเด็กๆเราก็เห็นแบบโฆษณาหลายรูปแบบอะไรอย่างนี้แล้วแบบเห็นเขาว่าการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆแล้วมันเจ๋งดีนะเขาใช้เขาเรียกว่าไงนะคลิปเหมือนแบบส่วนหนึ่งเหมือนคล้ายๆคลิปแกล้งคนอะไรอย่างนี้เออไปเป็นแบบส่วนหนึ่งของโฆษณามัน
อ่าฮะ อ่าฮะ เจ๋งเนาะ
ก็ดีนะ
แล้วตลอดชีวิตผมเคยคิดแบบคนในโฆษณาทีวีคือดาราอย่างเดียว
อ่า
คือมันโคตรโคตรดังแบบดาราคนเหล่านี้โคตรรวยและตอนนี้มันแบบ
ใช่
ผมอยู่ในโฆษณาแล้วคนธรรมดาผมไม่รวยแบบคนธรรมดาทำได้
สุดยอดสุดยอด
<laughs> มันเจ๋งมากเลย
เจ๋งมาก
เดี๋ยวก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้เนาะถ้าเกิดคุณอยากจะทำคลิปรีวิวทำเต็มที่เลยแล้วส่งให้เราผมอยากจะดูนะและอย่าลืม
กระทืบไลน์นะครับ
กระทืบไลค์ มา โอเคขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ